สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ FoodTravelTV ค่ะในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาทำไก่ตุ๋นยาจีนค่ะเป็นเมนูร้อนๆนะคะรับประทานเพื่อให้ร่างกายได้อบอุ่นด้วยค่ะเหมาะสำหรับหน้าหนาวเลยนะคะก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมนะคะมีน้ำเปล่าค่ะชุดตุ๋นยาจีนนะคะอันนี้คุณผู้ชมก็หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยนะคะจะมีชุดยาจีนครบเครื่องแบบนี้เลยนะคะตามด้วยเนื้อสะโพกไก่ค่ะแล้วก็เนื้อน่องนะคะอันนี้ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบทานเนื้อน่องกับสะโพกก็สามารถเปลี่ยนเป็นอกไก่ได้นะคะ ตามด้วยเกลือค่ะซีอิ๊วขาวพริกไทยป่นเห็ดหอมแช่น้ำค่ะ เริ่มแรกนะคะเราจะมาเริ่มในส่วนของการเตรียมเห็ดหอมนะคะอันนี้เราแช่น้ำจนนิ่มแล้วนะคะ หั่นส่วนก้านทิ้งไปค่ะ ก้านของเห็ดหอมนะคะถึงแม้ว่าคุณผู้ชมจะแช่น้ำแล้วแต่ก็ยังแข็งอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่นำมารับประทานค่ะ บีบน้ำออกด้วยนะคะ และสำหรับน้ำที่เราแช่เห็ดหอมนะคะก็สามารถนำลงไปต้มเป็นน้ำซุปได้ด้วยนะคะก็จะทำให้หอมมากขึ้นอันนี้คุณผู้ชมก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ พอเราหั่นก้านเห็ดหอมเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เพื่อความสวยงามนะคะบั้งดอกเขานิดนึงอันนี้เราก็จะทำให้ออกมาเป็นคล้ายๆกับกลีบดอกไม้นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะต้องมาสับไก่กันค่ะเตรียมผ้ากันเปื้อนไว้ด้วยนะคะไม่งั้นเนี่ยเลือดไก่อาจจะกระเด็นใส่เสื้อเราได้นะคะ สำหรับไก่กับเนื้อสะโพกกับน่องเนี่ยค่ะเราจะสับทั้งหมด4ชิ้นนะคะ อันนี้เพื่อสะดวกในการรับประทานด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจากนี้ก็นำทุกอย่างไปต้มรวมกันในหม้อค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะคุณผู้ชมก็นำน้ำเปล่านะคะมาตั้งไฟไว้ให้เดือดค่ะ จากนี้ก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ ตามด้วยเครื่องยาจีนทั้งหมดค่ะ เห็ดหอมนะคะ และน้ำแช่เห็ดหอมค่ะ ทีนี้ก็แค่ปิดฝานะคะ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้เราจะตุ๋นประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ได้กลิ่นหอมของเครื่องยาจีนนะคะ รวมถึงตัวเนื้อไก่ก็จะนุ่มดีด้วยนะคะ และอย่าลืมค่ะ เวลาตุ๋นใช้ไฟอ่อนนะคะ ครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องมาเริ่มในส่วนของการปรุงรสชาตินั่นเองค่ะ อันนี้นะคะ เวลาคุณผู้ชมต้มนะคะ เราจะต้องคอยหมั่นนี่จะให้ดูนะคะว่าจะต้องคอยช้อนฟองนะคะ รวมถึงไขมันต่างๆนะคะ ที่ลอยอยู่บนหน้าซุปของเรานะคะ ถ้าเกิดไม่ตักออกเนี่ยจะทำให้ซุปขุ่นได้นะคะ ในตอนที่เราตุ๋นไปเรื่อยๆเนี่ยประมาณทุก 15 นาทีนะคะ เราก็จะเปิดฝามาเพื่อที่จะช้อนไขมันต่างๆออกนะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็ตักทิ้งเลย จากนี้นะคะเราจะปรุงรสนะคะ พริกไทยป่นค่ะ เกลือค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ คนสักเล็กน้อยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับไก่ตุ๋นยาจีนค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะเสิร์ฟในหม้อดินเผาแบบนี้นะคะ ก็จะเก็บความร้อนได้ดีกว่าค่ะ นี่เราก็จะตักซุปของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามดูอยู่ใน YouTube นะคะ ถ้าต้องการสูตรโดยละเอียดเนี่ยก็ลองแวะไปดูได้นะคะที่ foodtravel.tv นะคะ ในเว็บไซต์ของเราเราจะมีสูตรอัตราส่วนต่างๆโดยละเอียดเลยนะคะ ถ้าดูแล้วเนี่ยก็รับประกันได้ค่ะว่าคุณผู้ชมต้องทำตามได้แน่นอนแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูไก่ตุ๋นยาจีนค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ทำได้ง่ายๆ แล้วก็รสชาติดีด้วยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนกับครัวตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ